แต้มบุญรันทุกวงการจริงๆเลยค่ะ เมื่อนักร้องระดับโลกอย่างลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK โผล่เซอร์ไพรส์ปรากฏตัวร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทย ดวลแข้งกับทีมชาติเกาหลีใต้ ที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน โดยแฟนๆที่เห็นสาวลิซ่าแบบใกล้ชิด ก็แห่แชร์คลิปแชร์รูป โมเมนต์สุดน่ารักในการเชียร์บอลแบบจริงจังอีกทั้งเหล่าคนบันเทิงที่มาร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ ก็แอบกรี๊ดแอบถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ทั้งนิกกี้ ณฉัตร แจ็คแฟนฉัน เกรท วรินทร เบสท์ รักษ์วนีย์ เรียกได้ว่าบางคนลืมดูบอลไปเลย มัวแต่ดูน้องลิซ่า แต้มบุญที่สะสมมาหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
Three, two, one.